เข้าสุมเตะนะเข้า
สีแดงเยี่ยมพง โอ้โห สีแดง สีเหลืองเลยสีเหลืองสีเหลืองสู้ไหมจ๊ะ สู้มากไหม
เอาเวทีต้องเอง
สู้สันไหน โอ้โห สีเหลืองนี่เว้ย ขอเสียงสีน้ำเงินหน่อยเร็ว สีน้ำเงินว่ายังไง คือคนหน่อยเถอะพอ
โอ้โหความพร้อมนะดูโหสีแดงมีป้ายนะครับมีป้ายฮะ พี่ตั้มเชิญเลยครับ โอ้โหสีเขียวปีนี้นะฮะไม่ธรรมดาฮะ อือหือ ตั้งขบวนดีๆนะฮะตั้งขบวนโอ้โหอ้นเป็น leader เขาอีกเหรอ ปีนี้ยังไงครับมาเป็นจัดมาเป็นนะครับ ทีครับเป็นการจัดเป็นในส่วนของคณะกรรมการนะครับ
ควันควันควันสีแดงควันควันสีแดงว่าสีเขียวว่าจะไหนสีเขียว
เอาน้ำเงินน้ำเงิน
สีเขียวเข้ามาตรงนี้คน ใคร กันแล้วแต่เด้อบอกเนี่ยนั่น ใช้เอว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 
ไอ้สาวตีถอยหลังทำไม
ใช้เอวไม่ได้ใช้ขาเขาใช้เอว
น้ำเงินนะครับน้ำเงินที่หนึ่งน้ำเงิน
อย่าใช้มือนะจ๊ะอย่าใช้มือไปแล้วสีแดงน้ำหนาไปแล้วเหรอ
น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงิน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  น้ำเงินน้ำเงิน น้ำเงิน
เอาสีเหลืองเอาน้ำเงินน้ำเงินเหยียงไปนะเหยียงไปนะเหยียงไปนะ เอา สีเหลืองเริ่มชนละสีเหลืองเริ่มชน เอากรรมการดูให้ด้วยกรรมการให้ด้วย อย่าใช้มือครับอย่าใช้มือพยุงเอามือออก
รับทราบครับผมนะ49ครับผม
ซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อน มาแล้ววิ่งไปหาเพื่อนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ตีตีตี ตี
น้ำเงินได้แล้วน้ำเงินได้แล้วไปไปไป
ตีแล้วตีแล้วหน่อยเคลียร์ เขาไม่ตีหมุนกันมันเคลียร์
หมุนสามรอบ
หมุนด้วยสามรอบหมุนด้วยสามรอบ สีแดงสีแดงไปไหนเห็นไหมตีเนี่ย ตีไหมแม่ตีแม่ตีเลยสีเขียวไปแล้วไปแล้วไปแล้วเนี่ยเว้ย ไปไปสีเขียวไป
เฮ้ย อ่ะเอ้ย เฮ้ย ถูกแล้วเนี่ย จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า มาเอ้ย ซ้อมมากว่า3 ปีแล้ว มา เฮ้ย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอากา เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
บักน้อยเนี่ยซ้อมเขาเยอะบักน้อยเนี่ย ยักเป็นโมเป็นบักน้อยเนี่ย เนียนไปเหมือนเลยบักน้อยนี่ไหมบักน้อยนี่ไหม เบิ่งเอาเด้อไปเป็นไปเด้อเบิ่งเอาเด้อมาดิเด้อเบิ่งเอาเด้อ กรรมการครับกรรมการดูความเรียบร้อยดูคะแนนด้วยนะจ๊ะ ขอเสียงสีแดงก่อนหน่อยเลย
เดินผ่านมาน้องก็ยังงง
เบิ่งเอาเด้อมาเด้อ
อายก็คงตกใจก็ย้อน
บาดเด้อแม่ปูแม่
ไป คนผู้ภัยการใหญ่ๆ
ป้าต้อมมาไงป้าต้อมป้าต้อมพร้อมยัง
ผ่านมาน้องก็ยังคัก
มาแล้ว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 เด้อ
แฟนอาย งอนอีหลีทั้งยาวทั้งใหญ่เฮ็ดให้หัวใจน้องมันเต้น อยากสิหู
สังเกตครับสังเกตตากล้องครับเราจับไม่กระพริบเลยตากล้องเรา สังเกตครับตากล้องเราจับไม่กระพริบเลยตากล้องเรา
ชอบ
เขาเรียกว่าเพลงนี้เพลงประจำของพี่วีสามว่าอย่างนั้น อดใจรอสักครู่เดี๋ยวมีภาพที่เด็ดให้ดู
โอ้โห มีเชียร์ก่อนนะ
เพลงไม่รอแล้วเพลงจะไปแล้ว
มาแล้วฮะ โซดาไม่มาวันนี้เอาเอ็มร้อยไปก่อนนะฮะ
บอกแล้วว่าสีเหลืองจะมาแนวฮิปฮอป เอาดูเอาครับใครมีเอวใครไม่มีเอวดูเอาเด้อ
เออ ยูทูบยังไงท่าอย่างนั้นฮะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วไขมันมาแล้วมาเนี่ยไขมันมาแล้ว อะไรเกี่ยวอะไรกับสีน้ำเงินทีนี้ เกี่ยวอะไรกับสีน้ำเงิน อ๋อ ขอเป็นตัวแจม
ขอให้ช่วย
มาสีน้ำเงินที่มีสองว่าไงช่วยหรือไม่ช่วยหรือไม่ มาแล้วมาเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 
อะไรเจียบออกมาตุ๊กแกเลย
แม่จ๋าหนูทนไม่ไหว
วีซีออกเลยเองวีซีออกเลยเอง
ตาดู
เชื่อ อย่ายกสูงลูกอย่ายกสูง
มันคู่และตักแกตักแก
เอา อย่าสูบอย่าสูบที่ละไอ้หนุ่มพึ่งอย่าสูบที่ละ สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินช่วยหน่อยเลย
แดง ต้องแย่งสี เท้าเอววีตาเขียวปัด ดูเขาแค่หึงโซปัด ก่อนเลยเลิกแยกมากับเจ๊
มาหลังมาตลาดไอซี
เอาแล้ว เอาแล้ว
ที่ยังไม่กลับดีใจจัง ฟังนี้พร้อมหรือเปล่า
อ่า อ่า อะไรที่แสบ ช้างน้ำที่ไหนแสบ ดูแลป้าด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนล่ะไหนล่ะแม่โปแม่โปวิ่งซีไปแสงวิ่งซี แม่โปสีเขียวมาแม่มาแม่วิ่งซีแม่ ถ่ายยังล่ะถ่ายยังล่ะแม่ ดูครับดู ICC ครับดูไปก่อนเลยตอนนี้ เอ้าดูกันก่อนเลยแม่โปสีเขียววิ่งซีแม่ถ่ายยังแม่มาทำแม่ อ๋อทีเด็ดเหรอ มาเลยปากกาเลย ขอเสียงสีเขียวหน่อยเลย มาแล้วจ้ะแม่ปูวีซีมาแล้ว ใครฮะลาลา
จันเหรอ จัน
ลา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 บอกขู่มันมาไหนได้บาทอ่ะ ต้องขู่ว่าหัวหน้ามันจะใส่ใบเตือนมันต้องเต้นไหนกันเนี่ย อย่าเนี่ยมาเนี่ย เอาจันแล้วจันสู้เขาลูกเฮ้ยเฮ้ยเออนั่นน่ะทำได้ เนี่ย
คนที่ร่วมกันบินปันโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบินไปปักไปโบก
สีเขียวสีเขียวขอเสียงไม่แตกแล้วไม่แตกแล้วไม่แตกแล้วไม่แตกจะจุกหนึ่งแล้วหนึ่งเอาไว้ไปแล้วไว้ก่อนละหนึ่งแล้ว เดี๋ยว
อืม
ไม่เข้าถือว่าสละสิทธิ์จ้า
เอาแล้ ว
เสียนะจ๊ะ
อะไรนะพี่ถ้าแตกปุ๊บ
แอน
ลูกละ50 บาท
เอาแล้วอันนี้มีติดสินบนด้วยลูกละ50 บาท เรียบร้อย
เนี่ย
จ๋าให้ลงตะกร้านะ ให้ต้องกดดันกัน
มีคนเนี่ย
หนูทำเต็มที่เลยอ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนสีเหลือง
จดนะฮะจดไปด้วย
พร้อมยังพร้อมยัง
สี เหลืองมา
สีเหลืองไป
ขอโทษก่อนโยนแล้ว
โยน คนแรกพร้อมเลยหนึ่งสอง
ปัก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  นี่เขามีเทคนิคเห็นไหมเขามีเทคนิค
แต่ เขามีเทคนิค
เขามีเทคนิคเขาสวนตะกร้าไปแล้ว
จะมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสีแดง
เอา
สีแดง
เจอแล้วเจอยังหยิบมาเลยเจอยังหยิบมาเลยมาเลย
คนไม่เกี่ยวใครครับไม่เกี่ยวใคร
โอ้ แกล้งหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่าแสบดิแกล้งเตะหรือเปล่าห้าอันขนมโกกินให้หมดขนมโกกินให้หมดโอ้ยหัวหมอแล้วแสบแล้วแกล้งเตะเนี่ยขนมโกห้าอันกินให้หมดกินให้หมดขนมโกแสบ
คนนั้นไม่เกี่ยวไปแล้วเขาไม่เกี่ยวนะ
กินให้หมดเลยกินให้หมดเลยขนมโก
ใครไม่เกี่ยวไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องเข้ามานะฮะ
มาเลยมาเลยสีน้ำเงินรอก่อนรอก่อนรอเพื่อนก่อนได้ยังได้ยังได้ยังไปกินเลยกินเลยกินเลยสีน้ำเงินขนมโก
เหรียญ เหรียญนะ เหรียญครับเหรียญ
กินเลยกินเลย สีเหลืองว่าไง
กรรมการดูด้วยครับกรรมการกรรมการ
มาแล้วสีเหลืองมาแล้ว ไปไปขนมโกเป็นที่
กรรมการดูด้วยนะ
มาเลย มาเลยขนม
เป๊ปซี่แล้วเร็ว กรรมการว่าไงครับกรรมการยกเป๊ปซี่ไม่หมดจะให้มา
ยังไม่หมดเป๊ปซี่เร็ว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 
ใครแตกแล้วนั่งลงครับใครแตกแล้วนั่งลง
เอาให้แตกเลยสีน้ำเงิน
เอาให้แตกเอาให้แตก
ให้แตก
แตกไหมแตกไหม
สีแดงสีแดงว่าไงสีแดงแสบแสบแสบต่อให้เพื่อนด้วยต่อให้เพื่อนด้วยแตกกัน อีกหนึ่ง สีเหลือง สีเหลืองช่วยกัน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 สีเหลืองสีเหลืองช่วยกันนะ ร้องได้ครับช่วยกันร้องฮะร้องได้ช่วยกันร้องยกเว้นจ้อนครับร้องไม่ได้ นะฮะร้องได้ช่วยกันร้องนะครับยกเว้นจ้อนนะฮะ กลม เกลียวกันเป็นใจเดียวมาเสีย ทุกสิ่งประสงค์สมใจ จะเสร็จลงได้ด้วยสามัคคี ร้องได้ร้องครับช่วยกันร้องนะฮะ ร้องได้ครับร้องไม่ได้ก็เอออาเอออาไปนะฮะทุกอย่างแล้วก็คือความสามัคคีของเราทุกคนครับที่อยู่ในตัวแห่งนี้นะครับอ่ะถ้าร้องได้ก็ช่วยกันนะฮะ ความเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐ ทุกสิ่งประสงค์สมใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี อ่ะร้องเลยฮะ จำเนื้อไม่ได้แปลวก็ได้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ความสำเร็จ นะฮะ ตะเกียบหนึ่งด้ามสามารถหักไม่เผาได้ แต่ตราบใดถ้าตะเกียบทุกๆอันมารวมกันเป็นหนึ่งกำผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ไม่สามารถหักด้วยเขาได้เปรียบเสมือนวันนี้ที่เรามารวมกันแล้วณวันนี้เปรียบเสมือนเรารวมหนึ่งเป็นเดียวกันเพื่อให้ บุรีรัมย์ ผ่านพ้นในส่วนของ ทุกๆอย่างไปได้ผมเชื่อมั่นในส่วนของกำลังใจทุกคนความสามารถทุกคนว่ามีจริงๆแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ขอขอบคุณทุกๆคนขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยหนึ่งครั้งครับ เราและนาย ใครร้องได้ช่วยกันร้องครับ
ดังๆมา ชาฮะ
มีเราที่สองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝันเอาไม้ให้พันตำรวจให้ดูเลยพันตำรวจร้องได้ ที่ทำสัญญา สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนคนดี สวัสดีครับ จากวันนี้จะมีเรา ไม่นาน จะจำไว้